อยากให้ดูจอไมค์พิเศษกันดีกว่า
ทรงกระดาน
โอ้เขาเรียกแบบว่า บอปาดพิเศษอะไปดูทีเด็ดหน่อยนี่ทีเด็ดเราอยู่ฝั่งขวาครับน้องๆเนี่ยได้เอาเลยจานเอาเลยจัดเลย เรารอบตัดได้ไหม
Can I get a hiya?
กราบสวัสดีท่านผู้ชมชาวไทยที่ใช้ออกซิเจนหายใจกันทุกคนนะครับ โคตรโล่งอ่ะวันนี้โคตรโล่งอ่ะหัวยังโล่งอ่ะครับผม คือวันนี้เอาอะไรมาส่งให้ FC นะครับน้องๆนะก็อยู่ด้านหลังนี่แหละครับผมวันนี้เดี๋ยวผมจะพาชมเวฟ110สายเชงเว้ยอีกคันหนึ่งนะครับแบบว่าโคตรจะหล่อครับผม คืออยากให้ชมอะครับผม ก็มาชมกันเลยดีกว่าวันนี้ผมมานอกเมืองนะผมมาเจอน้องอะไรนะเจ้าของรถชื่ออะไรนะครับผม สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ลักกี้ครับ ลักกี้
ลักกี้แปลว่าโชคดี
ครับ
ไปโชคดีเจอกันยังล้อเล่นล้อเล่นอันนี้เป็นรถของลักกี้เอง
ครับ
เดี๋ยวไล่ให้น้องๆฟังหน่อยว่ารถเรานี่แต่งอะไรไปบ้างนะครับผมตอนแรกมันเป็นสีดำอยู่เลยหรือเปล่า
สีดำครับ
เดี๋ยวให้ชมนะฮะนี่นะครับผม โอ้โห มันเหมือนแบบน้องเฉาก๊วยเลยอ่ะเป็นน้องเฉาก๊วยแบบทรงเชงอะครับน้องๆดูดิครับ โอ้โห เฮ้ยสวยนะ ถือว่าดูแลรถได้ดี ลักกี้ซื้อนานยังคันนี้
ประมาณ2 เดือนแล้วครับ
2 เดือนสภาพอย่างนี้เลยวะ เย็ดโดเอาเราไล่อะไรแต่งภายนอกว่ามีอะไรบ้างเริ่มจากด้านหน้าเลยเราเปลี่ยนโลอะไรคันนี้
โลของโยโก
โยโกสีดำเนาะ
ครับ
เฮ้ยแต่ก่อนเป็นสีเขียวเรืองแสงนี่ใช่ไหม
ครับ
อ๋อเราเปลี่ยนละ
แล้วก็จานเจาะ
จานเจาะเนาะปั๊มก็ยังเป็นปั๊มเดิมอยู่
ครับ
สีเดิมใช่ไหม
สีเดิมครับ
เฮ้ยสติกเกอร์ได้มาแต่ไหนวะ
สั่งครับ
เฮ้ยได้เหรอตอนไหนวะ สั่งใครวะเย็ดโดแบบเพิ่มประมาณ5ตัวครับมาไม่ใช่เม็ดนะเป็นตัว เข้าใจตรงกันนะครับผมเนี่ยสติกเกอร์นี้ต้องมีไว้ครับโอ้ดูดิครับ ดูดิครับคือเขามีหมดเลยอ่ะ ว้าวอ่ะด้านหน้าก็จะประมาณนี้นะผมล้อโยโกจานเจาะทั่วไป
ครับ
เนาะแล้วก็คันนี้เป็นทรงเชงเนาะเราก็ไล่เบา ปลอกแฮนด์ต้องเป็นทำไมต้องเป็นสีเขียวอ่ะปลอกแฮนด์อ่ะล้อ
ไล่ดำเขียวครับ
ดำเขียว
ครับ
เราชอบแบบนี้ใช่ไหมฉีกไหมถือว่าฉีกไหม ฉีกนะปกติเขาไม่ใส่กัน <laughs> อะไรอีกอะไรอีก
กองหลีด
กองเลด อันนี้เขาเรียกกองเลดแบบไหนวะรู้ไหม
แบบยาว
แบบยาวมันมียาวกว่านี้ใช่ไหม
ครับ
อ๋อเราแบบเอ้ยมันเหมือนทรงกลางที่บักเฉากล้วยใส่เลยว่ะแต่กูถอดออกแล้วมันเสียงดังเกินนะ ใส่กองเลดไปนะผมตรงนี้ก็จะเป็นเปลือยนะทรงเชงนะก็จะประมาณนี้นะฮะรถยังใหม่อยู่เลยวิ่งเท่าไหร่เนี่ย400 โล เฮ้ยโธ่ของจริงว่ะนี่ไม่ได้ขี่ไปไหนเลยใช่ไหมเนี่ย
ขี่ ไปตลาดแล้วก็กลับบ้าน
อ๋อไปเรียนไหม
ไปครับ
เคยโดนเคยเกมไหมเคยเกมไหม
ไม่
ไม่เคยโอเครู้กันอ่ะเท่านี้ก่อนอ่ะมาด้านหลังหน่อยครับผมขยับมาด้านหลังหน่อย ด้านหลังเราเปลี่ยนเป็นโช้ค
โช้ค
ชัยโยเนาะ
ชัยโย
ตัวนี้น่าจะ295นะครับผมเป็นชัยโยตัวรู้สึกว่าจะเตี้ยพอสมควรอยู่นะครับผม มาถึงเรื่อง arm ทีนี้ arm เป็น arm ย่นไหม
ครับ
เป็น arm ย่นเนาะเป็นของ Upper Speed นะฮะ ว้าว ด้านหลังก็จะประมาณนี้นะฮะ
แล้วก็สเตอร์ครับ
สเตอร์เบอร์อะไรบอกเพื่อนๆหน่อย
14 26ครับ
14 26แล้วโอ้โหแม่ง ชุดนี้แบบเขาฮิตกันมากเลยนะครับผมดูดิ แต่ว่าเป็นสายเชงที่แบบสะอาดตามากเลยเป็นคันแรกของช่องเลยนะน้องรถน้องเป็นคันแรกของช่องที่แบบว่าเป็นสายเชงที่แบบว่าสะอาดตาที่สุดอ่ะ
อะไรกูฟังว่า
<laughs> อ่ะ ไปดูทีเด็ดหน่อยนี่ทีเด็ดเราอยู่ฝั่งขวาครับน้องๆเนี่ยกูมหาชัยครับผม อันนี้เป็นท่อผ่าอะไรลักกี้
ไม่รู้
เอ้าไม่รู้ได้ไงรถตัวเองหรือเปล่าเนี่ย
ย่น
น่าจะผ่าเปิดนั่นแหละพี่ว่าผ่าเปิดแหละ เดี๋ยวเราจะให้ชมเสียงนะท้ายคลิปนะมึงอย่ารีนะใครดูอยู่นะ สภาพแบบอย่างสวยอะครับผมดูดิครับ อันนี้เป็นเบาะเอกของแท้
ครับ
ของแท้นะครับผมเอ้ยคันนี้ทำเครื่องไหม
ทำครับ
เราให้เพื่อนๆฟังหน่อยว่าเครื่องเราทำอะไรไปบ้าง
ลูก53
53สเต็ปยอดฮิตเลย อันนี้เป็นลูก53นะครับแล้วก็อันนี้เราซื้อมาแล้วก็ให้ช่างประกอบ
ใช่ครับ
ใช่ไหม หมดไปประมาณ1,000 กว่าบาทเนาะ
ครับ
เบ็ดเสร็จแล้วแล้วพวกเรือนพวกหัวฉีดนี่เปลี่ยนไหม
ไม่ได้เปลี่ยนครับ
เดิมๆเลย
ครับ
เนี่ยเดี๋ยวให้ดู ข้างในแบบ โอ้ยังใหม่อยู่เลย คือรถวิ่ง400โลอ่ะแล้วมาทำทรงเชงอะครับมีกล่องแต่งไหมลักกี้
ไม่มีครับ
ไม่มี ทำแค่ลูกอย่างเดียวเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
แคมล่ะ
แคม
แคมเปลี่ยนไหม
เดิม
แคมเดิม โอ้ เอ้ยได้อยู่นะได้อยู่นะ อ่ะเดี๋ยววันนี้เรามาเปลี่ยนไอเทม พิเศษกันดีกว่ากับ เป็นเบาะ
ทรงกระดาน
โอ้เขาเรียกแบบว่า เบาะปาดพิเศษอะ เป็นแบบบางเฉียบเขาเรียกทรงบางสนามโคตรบางอะ อ่ะลักกี้เปิดเลยเป็นของเราใช่ไหมอันนี้
ครับ
โชว์หน่อยโชว์หน่อยตอนแรกมันจะเป็นเบาะปาดของเอกนาทองนะผมจะเป็นทรงปกติที่น้องเฉาก๊วยใส่อ่ะทรงเดียวกันเลยนะฮะ วันนี้ทรงเชง คือเบาะตัวนี้มันไม่ใช่ทรงเชงไง นี่มันต้องแบบนี้ครับ เนี่ยครับ โอ้โห อย่างบางโชว์ด้านข้างหน่อยโชว์ด้านข้างหน่อย เนี่ยบางมากบางมากเฉียบมาก นี่ก็เป็นของจวดนะฮะ พร้อมจวดเลยนะครับผม แล้วก็มาอีกชิ้นหนึ่งนะฮะโอ้ผ้ามันจะเป็นมืดๆหน่อยนะผมเพราะว่าตอนนี้ ข้ามแล้วใช่ไหม อันนี้เขาเรียกอะไรลักกี้บอกเพื่อนๆหน่อย
ตัวยังโชค
ตัวยังโชกนะครับผมคือมันยังต่ำไม่พอใช่ไหมลักกี้
ครับ
มันยังเชงไม่พอครับ คือตัวนี้ใส่แล้วต่ำลงพี่ว่ามันต่ำแล้วนะ ข้างในมีอะไรไหมใต้เบาะ
ใต้เบาะ
ใต้เบาะ <laughs> มีเหรอ มีอะไรอ่ะข้างในอ่ะ เอ้ยอันนี้เราเปลี่ยนใหม่ไหมเนี่ย
เดิมครับ
เอาเดิมเหรอ อ๋อถอดออกคือไล่เบา เย็ดโดมีอะไรไหมเนี่ยไม่มี แล้วเปิดทำไมเนี่ย <laughs> เราก็นึกว่ามีอะไรโถเอ้ยเฮ้ยหลายคนคงอยาก ฟังเสียงแล้วว่ะ ลักกี้จัดหน่อยดิเสียงแบบท่อกูมาชัยอ่ะน่าจะเป็นผ่าเปิดนั่นแหละ เอาดินี่เราซื้อมาใหม่เลยไหม ว้าว เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งนะ ทรงเชงนะ เอ้ยต้องดูฝั่งซ้าย ทรงเชงนะฮะผมพักเท้าหลังจะไม่มีนะผม ครอบโซ่เนี่ยต้องเอาออกนะคือไล่เบาอ่ะ บังสเตอร์หน้าก็ไม่มีนะตรงนี้ก็ไม่มีนะเฮ้ยมันสวยนะ ได้เอา จัดเลยลักกี้หลายคนคงรอละ เดี๋ยวนะเดินเบาก่อนนะ เขาแต่งแบบดำเขียวอะครับ ว้าว อยากให้ดูจอไม้ ก็ยังเขียวอะ เยโดแบบโคตรจ้าบเลยว่ะ โคตรจ้าบยังชอบ เปิดไฟเลี้ยวดิโชว์หน่อย นี่ โอ้ เอาดิเบิ้ลดิ โอเค เอ้ยอย่างชอบอ่ะดังอย่างเพราะ เฮ้ยยังไม่สุด เฮ้ยสักเกียร์สองเกียร์ดิ โชว์เลย เหลาหน่อยเหลาหน่อย เฮ้ยส่งมันได้ป่ะได้ ดูนี่เอาขาขึ้นดิ อาเกียร์ขาขึ้น โอ้ว่ะได้เอาเลยจานเอาเลยจัดเลย เราจะมาจากทางไหนไปทางนู้นมาทางนี้ไป เบาได้เบา ก็ดังพอดีนะ เบิ้ลอีกทีดิเบิ้ลอีกทีดิ เราตัดเลย ได้ไหม <laughs> ได้ไหมเราตัดได้ไหม ว้าวโอเค โอ้โห ให้มันได้ป่ะ รถวิ่ง400 โลแบบ โอ้โห เริ่มมืดแล้วโอเคก็จะประมาณนี้นะครับทรง ให้ดูรอบคัน เริ่มมืดแล้ว โอเคเดี๋ยววันนี้ส่งเบาะให้น้องลักกี้เนาะเป็นเบาะปาดบางเฉียบบางสนามนะครับผมโอเค นี่ ก็จบไปแล้วนะครับกับ เวฟ110สายเชงตัวใหม่ล่าสุดนะฮะ สวยว่ะ โอเคใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับวันนี้ต้องไปแบบเร็วๆหน่อยนะครับเพราะว่ามันมืดแล้วนะฮะวันนี้ก็ต้องขอบคุณน้อง ลักกี้ ยาดอ มีเฟซไหม
มีครับ
ฝากเฟซหน่อยเฟซชื่ออะไร
กรกิจ แถสมบัติ
กรกิจ ใครอยากติดตามเวฟ110คันนี้นะผมเดี๋ยวผมจะทิ้ง Facebook ไว้นะครับผมโอเคขอบคุณน้องลักกี้ด้วยครับเดี๋ยวส่งเบาะให้เรียบร้อยนะฮะใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ฝากกดไลค์เพจ Facebook แล้วก็ TikTok ด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าใครอยากให้ทำคลิปงบเท่าไหร่คลิปแนวไหนคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไว้แค่นี้แหละ สวัสดี